จิตใจก็เป็นผลนะครับจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าจิตใจแล้วไม่สมดุล ความที่เป็นเชื่อมโยงกับร่างกายเนี่ยมันก็ทำให้ กล้ามเนื้อเส้นเอ็นเกร็งลมอั้นไฟค้างร้อนค้างน้ำไม่ไหลเวียนได้นะครับ ครับทีนี้เราลองมาดูสาเหตุกันนิดนึงครับ จากที่เกิดไปนะครับเรื่องในออฟฟิศซินโดรมก็นอกจากออฟฟิศมีไหมนะครับหรือว่าคนเป็นออฟฟิศเท่านั้นนะครับถึงคนที่ทำงานออฟฟิศเท่านั้นถึงมีอาการนะครับ เรามาลองดูสาเหตุกันนะครับ ทีนี้ถ้าบอกว่าเรามีปัญหาเรื่อง ปวดตึงบ่าแต่เราบอกว่าเอ้ยเป็นเพราะว่าเราดื่มน้ำน้อย น้ำเปล่านะครับดื่มน้ำเปล่าน้อย แล้วเราดื่มชากาแฟน้ำอัดลมน้ำหวานมากเกินไป คิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับว่าเป็นไปได้ไหมหรือว่าใครเคยรู้สึกอย่างนี้บ้างนะครับรู้สึกว่าพอรู้สึกเนี่ยขาดน้ำหรือว่ากินพวกของหวานของมันของอารมณ์หรือว่ากระตุ้นพวกกระตุ้นที่มีคาเฟอีนที่มีกระตุ้นไฟมากเกินไป มันทำให้ยังไงครับมันทำให้ เส้นตึงขึ้นมาหรือว่าเนี่ยครับน้ำข้นเกร็งอ่ะ เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับ การที่มีปัญหาแบบนี้ครับมัน คือความไม่สมดุลที่เป็นโดมิโน เห็นไหมครับถ้าบอกว่าเนี่ยคือภาวะที่ไม่สมดุล จะบีบก่อน โดยใช้คือ ตึงด้วยกล้ามเนื้อหรือว่าธาตุดินก่อนก็ได้หรือบอกไม่ใช่ น้ำมันแห้งขอด เติมน้ำดีก็ไม่ค่อยเติมแถมยังไปดื่มอะไรที่มันกระตุ้นให้น้ำมันแห้งหรือมันร้อนเกินไปพวกน้ำหวานน้ำอัดลมเนี่ยน้ำอัดลมก็ใส่แก๊สเข้าไปน้ำหวานก็คือสังเกตว่าพอมันมีความข้นในน้ำมันจะหนืดก็เหมือนเถาวัลย์ครับที่มันแห้งพอเถาวัลย์แห้งไม่ยืดหยุ่นสุดท้ายเส้นก็ตึงลมก็อั้น เลือดเริ่มเหลือก็ข้น เห็นไหมครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยที่ทุกคนครับอยู่บ้านชิลๆสบายๆแต่ดื่มน้ำน้อยกินของไม่ดีสุดท้ายก็เป็นนะครับ หรือกระทั่งว่าเป็นน้ำที่เป็นเชิงลึกเขาเรียกว่าธาตุน้ำที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับหรืออารมณ์มันตกค้างอ่ะความสัมพันธ์ไม่ดีมันรู้สึกจากที่ชื่นใจมีความชื่นฉ่ำมันห่อเหี่ยวใจ มันมีอาการแบบรู้สึก ไม่สดชื่นอ่ะคือน้ำแห้ง อันนี้ครับก็มีปัญหาได้นะครับ ก็อยากชวนให้เห็นนะครับว่า มันแห้งตั้งแต่ใจไปสู่กายแล้วบางทีก็กล้ามเนื้อเส้นเอ็นมันก็ห่อเหี่ยวกลายเป็นเส้นตึง หรือโอเคบางคนที่มาหาเนี่ยเขาบอกไม่ได้ขนาดนี้ครับแต่ว่าเราเห็นแล้วครับว่าเขาไม่ healthy ครับเขาไม่สมดุลคือเครียด กายก็เครียดใจก็เครียดความคิดก็ฟุ้งซ่านมันก็เกร็งขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้หมอเจอบ่อยนะครับบางคนเข้าใจว่าเป็นแค่โรคกล้ามเนื้อหรือว่าโอเคมันเป็นแค่ออฟฟิศซินโดรมนะครับ อ่ะก็ลองดูนะครับ หลายคนเนี่ย มาปรึกษาหมอดูเหมือนจะเป็นแค่กล้ามเนื้อปวดตึงแต่พอมีกระบวนการคุย coaching หรือกระทั่งว่ามาเวิร์กช็อปด้วยกันเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับที่หมอพูดไปเนี่ย ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆที่เราเอ๊ะถ้าเราทำได้ก็ดีแต่บางคนเนี่ยไม่ได้ทำต่อเนื่องเรื้อรัง และมีปัญหามาเรื้อรัง กลายเป็นว่าเส้นก็ตึงง่าย ทำไมเอ๊ะกดจุดไปกินยาไปดีขึ้นพอกลับไปใช้งาน ทำไมเป็นอีกก็เนี่ยครับเหมือนเถาวัลย์ที่มันแห้งครับ เรารดน้ำมาแล้วพอมันฟื้นขึ้นมากลับไป แห้งอีก อันนี้ครับต้องบอกว่าเส้นไม่ได้ใช้เยอะแต่น้ำแห้งอันนี้เป็นเรื่องธาตุที่สัมพันธ์กันเนอะธาตุดินกับธาตุน้ำต้องบอกสองอันนี้เป็นคู่ธาตุกันหมอถึงมาเชื่อมโยงเนาะถ้าเราเติมน้ำดีมันก็ชุ่มชื้นดินยืดหยุ่นมันก็ผ่อนคลายถ้าเราน้ำน้อยดินแห้งแข็งก็ตึงง่ายนะครับเขาเรียกว่าคู่ธาตุกัน โอเค ครับต่อไปนะครับ อันนี้อาจจะเป็นที่ธาตุดินแบบ ชัดเจนนะครับก็คือเหมือนกับอดอาหารหรือว่าไม่ค่อยได้เติมสิ่งที่มีประโยชน์คือดินอ่อนแรงอ่ะอาจจะเป็นการที่ขาดสารอาหารเรื้อรังหรือกระทั่งว่าไม่มีตัวธาตุดินที่เป็นดินอุดมสมบูรณ์อ่ะกินของแสลงหรือกระทั่งกินของไม่มีประโยชน์กินขนมถุงบ้างกินของแปรรูปกินของที่มันไม่มีตัวสารที่ดีโดยเฉพาะถ้าเป็นธาตุดินคือพวกโปรตีนที่มีคุณภาพเนาะโปรตีนจากพืชก็ดีหรือถ้าเป็นสัตว์ก็อย่าเป็นสัตว์ใหญ่เกินไปที่เรื้อรังเพราะว่าสัตว์ใหญ่เกินไปเนี่ยบางทีเดี๋ยวนี้มีฮอร์โมนมีเคมีแล้วก็ตัวมันเองก็มีความร้อนสูงกินไปอาจจะดินแข็งกว่าเดิมแต่ต้องบอกว่า ถ้าบำรุงให้มันพอดีนะครับ ดินมันจะมีความ คุณภาพคือเป็นยังไงครับดินที่แข็งแรงยืดหยุ่นแล้วก็เหมือนกับทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับเนี่ยอันนี้คือดินไม่ดีเลยครับ <laughs> แห้งแกงนะครับแล้วก็เนี่ยกดไปแล้วไม่ยืดหยุ่นกลับมาเลยนะครับเนี่ยขอมาอาสาธิตนะครับแต่ถ้าเนี่ยดินของกล้ามเนื้อคนเราเนี่ยควรจะ firm เนาะ ทีนี้ถ้าเราขาดมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับหรือใช้งานผิดวิธีนะครับ ผิดวิธีเนี่ยโหเจอบ่อยนะครับคือคนที่ใช้มือถือคอมหรือแท็บเล็ตหรือกระทั่งอ่านหนังสือโต๊ะสูงไปบ้างใช้คอมสูงเนี่ยผิดวิธีไหมครับ อันนี้ไม่ต้องเป็นออฟฟิศก็ครับเป็นคนทำงานทั่วไปเนี่ย ถ้าแบบสมมติโต๊ะสูงไปหรือต่ำไปเนี่ย ครึ่งชั่วโมงก็ปวดแล้วครับอ่านหนังสืออันนี้ไม่ใช่งานออฟฟิศอ่านหนังสือเล่นนอนอ่าน เนี่ยครับเก่งไหม อะไรก็แล้วแต่ครับที่เราต้องยกเก่งหรือนั่งผิดท่านั่งไขว่ห้าง เอี้ยวตัว ยืนแล้วแบบยืนแบบไม่ค่อยสมดุลเป็นการยืนแบบ ยืนตัวเอียงอย่างเงี้ยครับ คือพอมันไม่สมดุลในเชิงร่างกายนะครับ ส่วนใหญ่ กล้ามเนื้อบางส่วนรับน้ำหนักมากันไปลมไปอั้นเนี่ยครับมันเท ลมไปอั้นจุดหนึ่งน้ำไปกองเลือดน้ำเหลืองไปค้างสุดท้ายก็เสียสมดุลครับอย่างที่บอกว่าถ้าเรามองเป็นองค์รวมเนี่ยมันเสียสมดุลแบบองค์รวมได้เลยครับสักพักถ้าเป็นนานๆนะครับกระดูกเบี้ยวกระดูกผิดท่าต้องมาจัดกระดูกกันอีกนะครับอย่างน่าสมดุลเนี่ยบางทีเจอแล้วเห็นเลยครับว่าเส้นก็มีปัญหาตัวลมตัวโครงสร้างกระดูกรวมถึงการใช้ชีวิตของเขาด้วยซ้ำไปนะครับ โอเคก็อีกอันนึงคือเป็นกล้ามเนื้อบาดเจ็บนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบชัดเจนเช่นย่อคล้ายๆกับคุณวนารัตน์นะครับที่เมื่อกี้พูดไปว่า คอตกหมอนนะครับคอตกหมอนคือเกล็กขึ้นมานะครับก็อาจจะเป็นการเป็นฉุกเฉินแต่ว่าถ้าไม่แก้ก็เรื้อรังได้เหมือนกันนะครับคอตกหมอนนิ้วซ้น เป็น เหมือนกับข้อเท้าแพลงหรือยอกหลังนี่บางคนเจอบ่อยนะครับว่าเป็นแล้วเป็นอีกนะครับเพราะว่าลึกๆมันยังไม่สมดุลนะครับ โอเคนะก็เป็นธาตุดินกับธาตุน้ำนะครับทีนี้จะบอกว่า มีธาตุอีกธาตุหนึ่งครับที่เรารู้สึกว่า คนละเลยนะครับหรือคนไม่เห็นว่ามันเชื่อมโยงกันสำคัญแค่ไหนนะครับคือเขาเรียกธาตุลมที่อยู่ภายในนะครับ ลมเนี่ยก็คือต้องเอาตั้งแต่เรื่องนี้เลยว่าการ อยู่ท่าเดิมมานานคือต้องบอกท่าเดิมเนี่ยต่อให้เราแบบไม่ใช่ผิดวิธีเนาะคือมันแบบถูกวิธีเลย นั่งบ่าเสมอหน้าตรงไม่ก้มไม่เงยหลังตรงมีที่รองพนักพิง มีรองที่ขาอันนี้หมอพูดโดยหลักการที่คนยอมรับกันเนอะว่ามันคือท่าที่สมดุลแต่อะไรครับแต่ลมไม่เคลื่อนเลยไม่ขยับ นั่งเงี้ย ชั่วโมงนึงทำคอมแบบไม่ดื่มน้ำไม่ขยับเคลื่อนไหวตัวไม่ลุกเข้าห้องน้ำเลย2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงกลายเป็นว่าลมไม่เคลื่อนครับสักพัก พอลมไม่เคลื่อนก็เหมือนกับ ดินที่มันค้างนานมันก็แข็งมันก็ตึงเป็นตะคริวหรือเกร็งได้ เปรียบเสมือนว่า เรา ตั้งนานๆเนี่ย สักพักเนี่ยลมมันจะค่อยๆสะดุดได้เพราะมันไม่เกิดการเคลื่อนไหวพลังของลมพลังของการเคลื่อนไหวยืดหยุ่นแล้วก็ได้มีการขยับขยายบ้างนะครับแล้วพอลมไม่เคลื่อนไปไหนครับน้ำก็ร้อนก็คนไฟที่มันควรจะไหลเวียนเหมือนเราตั้งหม้อควรจะคนให้ดีครับไม่งั้นไหม้ไฟก็ค้าง สักพักไหมครับเห็นบางคนว่าเขานั่งอาชีพนั่งประชุมเนี่ยก็ไม่ได้ยกของหนักนะแต่ทำไมมันแบบร้อนหัวร้อนคอร้อนเกร็งไปหมดเพราะว่าอะไรครับเพราะมันอยู่ท่าเดิมมานาน บางคนกินกาแฟเข้าไปอีกบางคนกินของหวานกินเบเกอรี่ อันนี้ครับก็มีปัญหาและพอบอกที่บอกอาชีพนั่งประชุมเกี่ยวอะไรครับเกี่ยวกับความคิดไม่เคลื่อนไหวแต่ความคิดหมุนตลอดนะครับก็อันนึงนะครับว่าที่หมอเจอบ่อยมากนะครับคือความคิดที่วนหรือความคิดที่มันเหมือนกับเยอะเกินมากเกินนะครับอันนี้ก็เปรียบเสมือนรถยนต์เลยครับที่เคยเปรียบเทียบบ่อยๆว่ารถยนต์เนี่ยมันวิ่งอยู่ตลอดมันก็อาจจะเครื่องไม่ฮีทง่ายแต่ถ้าจอดเครื่องทิ้งไว้แล้วไม่ดับเครื่องอีกจอดเครื่องทิ้งไว้ก็เหมือนร่างกายที่นั่งเฉยๆแต่เป็นยังไงครับสายพานมอเตอร์ไม่ยอมดับเครื่องหมุนหมุนหมุนคิดเยอะเกิน บางคนคิดเยอะไม่เท่าไหร่อารมณ์หงุดหงิดก็เหมือนเป็นคันเร่งนะที่คนเนี่ยคือเครื่องไม่ดับนี่เหมือนความคิดเนาะที่ไม่ดับแต่ว่าคนที่ขับเร่งเครื่องเมื่อไรจะไปไฟแดงกลายว่าอารมณ์ก็เสียความคิดก็ร้อนหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยครับลมอั้นลมร้อนสุดท้ายหัวร้อนเส้นตึงตามมาเห็นไหมครับไม่ต้องในออฟฟิศก็เป็นได้นะครับ อีกอันนึงคือการหายใจที่ผิดวิธีนะครับ ก็เป็นธาตุลมอีกอันนึงครับแต่เป็นหายใจกองละเอียดนะครับบางคนหายใจสั้นเนี่ย ตื่นเต้นก็ได้หรือว่าเหนื่อยหรือกระทั่งแบบเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะแล้วแบบภาวะที่มันแบบหายใจมันติดเป็นนิสัย หายใจเนี่ยลึก ค่อยๆผ่อนมีตัวนึงที่หมอช่วยมากเลยครับว่าหามาอีกแล้วครับระฆังคติหมอใช้ในกระบวนการเช่นในคลินิกโค้ชหรือว่าไปเวิร์กช็อปวงใหญ่ๆเนี่ยเราจะมีระฆังที่เป็นเหมือนระฆังที่เป็นคลื่นเสียงถ้าเป็นตัวใหญ่ๆที่เป็นอาจจะเป็นขันทิเบตก็ได้หรือเป็นคริสตัลก็ได้จะมีคลื่นเสียงที่ช่วยทำให้ลมเคลื่อนได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยปรับสมดุลทุกท่าได้เลยนะครับแต่นี่สาธิตดูเป็นเสียงนะครับ ก็เป็นเสียงที่เหมือนค่อยๆนำพามันก็ช่วยให้เราแบบได้กลับมารู้ตัวผ่อนคลายแล้วก็ถ้าเราใช้แล้วแบบเหมือนตาม เสียงตามลมเข้าไปเนี่ยเราจะพบว่าลมที่เราลึกขึ้นเนี่ยมันช่วยให้ ความร้อนก็เคลื่อนน้ำที่ค้างก็ไหลเวียนสงบลมก็สามารถที่จะไหลผ่อนคลายดินมันก็จะค่อยๆผ่อนได้นะครับนี่พอดีเป็นตัวเล็กเนาะแล้วก็ดูออนไลน์แต่ถ้าเราเคยเจอตัวใหญ่ๆหรือเป็นคลื่นที่ฟังทางออนไลน์ได้เนี่ยเราจะพบว่ามันมีการสั่นสะเทือนทำให้ตัวธาตุดินคลายลมเคลื่อนได้นะครับ ฟังกันอีกรอบนะครับ ก็หายใจลึกๆผ่อนเอาขยาไปด้วยนะครับ บางคนก็มากดจุดที่นี่นะครับต้องมาสอนฝึกหายใจกันระหว่างการกดนะครับแล้วพอกลับไปใช้ยาลมอย่างเงี้ยครับ ยาลมยาแคปซูลหรือเป็นพวกแบบยาทาเนาะยาทาให้เคลื่อนเนี่ย บางคนก็กลายเป็นว่า ช่วยได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยฝึกการหายใจหรือว่าไม่เคยฝึกเรื่องของลมภายนอกภายในเลยนะครับโอเค อ่ะก็ชวนมาแชร์กันนะครับว่าถึงจุดนี้แล้วใครที่เห็นปัญหาชัดเจนบ้างขึ้นนะครับ อีกอันนึงนะครับที่เป็นธาตุที่ยังไม่ได้กล่าวถึงชัดเจนมากคือเป็นธาตุไฟที่เป็นต้นเหตุนะครับ ต้องบอกว่าลมเมื่อกี้มีเรื่องลมภายนอกนะครับคืออากาศที่ไม่ถ่ายเทบางคนนี่ชอบอยู่ในห้องทึบๆปิดๆหรืออยู่ในห้องแอร์เยอะๆ ห้องแอร์หรือว่าลมแบบธรรมชาติ ที่ไม่ค่อยมีเนี่ย ขนาดข้างนอกเนี่ยยังไม่ถ่ายเทนะครับลมในร่างกายลมในจิตใจแล้วก็จะอุดอู้นะครับเหมือนใครที่อยู่ในที่อุดอู้บ่อยๆ ใจมันก็อุดอู้แล้วก็ร่างกายมันก็ไหลเวียนไม่ดีนะครับลมเป็นพลังของการที่มันไม่ถ่ายเทนั่นเองนะครับ ต่อไปคือเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอที่ต้องบอกว่ามันคือการชาร์จไฟที่ดีนะครับไฟนี่เป็นต้นทางนะครับถ้าไฟมันมีประสิทธิภาพมันก็จะ active เหมือนรถยนต์นะที่มีพลังแต่ถ้าไฟมันหย่อนนะครับไฟมันไม่ไหว มันก็เคลื่อนอ่อนๆพอเคลื่อนอ่อนๆคืออันนี้มันเป็นระบบภายในนะพอเคลื่อนอ่อน พอเคลื่อนอ่อนมันก็ติดขัดพอเราติดขัดน้ำข้นเส้นก็ตึงพอตึงมากๆไฟก็ค้างก็กลับไปเป็นวงจรอุบาทความร้อน ค้างลมอั้นน้ำแห้งเส้นตึงเห็นไหมครับไอ้วงจรนี้มันจะมาบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมไหนนะครับมุมจากดินก่อนจากน้ำก่อนจากลมก่อนหรือจากไฟที่มันแบบเหมือนการพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วถ้าเป็นวิทยาศาสตร์นะครับฮอร์โมนต่างๆก็ไหลออกมานะครับเป็นฮอร์โมนความเครียดฮอร์โมนที่มันไม่ค่อยสมดุลแล้วก็ฮอร์โมนดีๆนะครับมันก็ไม่ค่อยหลั่งนะครับเมลาโทนิน growth hormone ฮอร์โมนแห่งความสุขก็ไม่มีเพราะว่ามันเหมือนกับว่าไม่ค่อยที่จะได้รับการดูแล ในเชิงการพักผ่อนนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่า ถ้าใครที่เจอนะครับก็ระวังนะครับหรือกระทั่งว่าอาหารกระตุ้นไฟเช่นของแสลงแบบรสจัดเกินไปจัดทุกชนิดนะครับเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดจัดเกินก็ไม่ดีนะครับแล้วก็บางทีกลายเป็นกินของแสลงโดยตรงเช่นหน่อไม้เนี่ยบางคนเป็นโรคกล้ามเนื้อแบบปวดเมื่อยหรือโรคข้อเนี่ยกินไปปวดมากกว่าเดิมข้ออักเสบนะครับมันมีบางบอกมันมีสารที่เป็นพิษอยู่นะครับถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่ามีกรดยูริกครับหลายๆอย่างนะครับก็ฝากไว้นะครับอันนี้ก็ ทำที่บ้านนี่แหละครับถ้ากินบ่อยๆก็มีปัญหานะครับรวมถึงพวก ตัว เขาเรียกว่าเป็น ตัวที่ทำให้ลมอั้นนะครับเช่นตัวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็มีปัญหาได้นะครับที่ทำให้ลมอั้น แล้วก็การที่เรากินอาหารที่มันเป็นเชิงอาหารแบบ กระตุ้นความร้อนมากๆเช่นมัน นมเนยครับอันนี้อาจจะไม่ได้มีผลต่อกล้ามเนื้อทันทีนะครับแต่ว่าระยะยาวครับมันร้อนเกินก็ทำให้ธาตุดินมันแข็งมันเกร็งได้นะครับ เครื่องดื่มก็แอลกอฮอล์นะครับก็อย่างที่พูดไปแล้วเนาะชากาแฟแอลกอฮอล์นะครับ ทีนี้ มันมีธาตุไฟอีกอันหนึ่งครับคือเขาเรียกว่าเป็นธาตุไฟแบบ เรื่องของภายในเนาะเป็นความเครียดที่มันแบบพูดไปแล้วนะว่า ความเครียดทุกรูปแบบเนี่ยครับมันก็ทำให้ธาตุเสียสมดุลนะครับอาจจะคนละแบบเช่นอารมณ์ร้อนคิดเยอะเหมือนหัวร้อนเหมือนเบิร์นเอาท์อ่ะไฟมากลมก็มากแต่ถ้าไม่เครียดแบบกังวลกลัวซึมเศร้ามันก็เป็นเหมือนกับว่ามันก็ดูห่อตัวไม่ว่าจะเป็นการขึ้นมาเนี่ยเกร็งเหมือนกันหรือว่าอารมณ์ห่อตัวพอมันห่อมันก็เกร็ง อันนี้ก็ลองสังเกตตัวเองนะครับถ้าเรารู้สึกอะไรหรือทำอะไรแล้วมันแบบรู้สึกมันร้อนๆภายในนะครับสันนิษฐานได้เลยว่า มันไม่สมดุลอยู่ข้างในนะครับพอมันร้อนมากก็ส่งผลต่อเรื่องไอ้กล้ามเนื้อออฟฟิศซินโดรมได้นะครับ เห็นไหมครับที่พูดมาเนี่ยสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับแล้วก็ อยากชวนให้เราเห็นนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นมิติกายมิติใจหรือมิติใช้ชีวิตเนี่ยครับล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียสมดุลได้ทั้งนั้นนะครับนี่ขนาดโฟกัสแค่เรื่องออฟฟิศซินโดรมนะครับเห็นไหมครับปวดร้าวชาอ่อนแรง เป็นไปได้นะครับ ทีนี้ลองมาแชร์กันหน่อยนะครับว่าใคร มีอาการต่างๆเหล่านี้บ้างนะครับก็อาจจะลองแชร์นิดนึงนะครับ โอเคทีนี้ ถ้า สาเหตุเหล่านี้ครับมัน ต้องบอกว่าเป็นสาเหตุที่ดูเชื่อมโยงต่อชีวิตต่างๆนะครับดินน้ำลมไฟเนี่ยแต่จริงๆก็มีสาเหตุที่มันแบบพื้นฐานเลยนะครับพื้นฐานที่มันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าในออฟฟิศเราก็มีได้นะครับ อันนี้ก็อยากจะชวนนะครับว่าสาเหตุเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับลองแชร์กันได้นะครับว่าสาเหตุที่พวกเราเป็นกันอยู่เนี่ยที่แบบโอเคไม่ต้องเอ็กซ์ตร้ามากเลยเป็นสาเหตุพื้นฐานเลยแต่เราก็เป็นกันอยู่นะครับ ลองแชร์ได้นะครับ ตอนนี้มันมีที่หน้าจอเนาะ โอเค ก็ อันนึงนะครับที่ เขาบอกว่าออฟฟิศเนี่ยเจอบ่อยๆนะครับคือ นั่งยืนเดินนานนะครับหรือว่า ผิดท่าไปอันนี้ก็ย้ำอีกครับเขาเรียกว่าหนักไปกับนานไปเมื่อกี้จริงหมอพูดไปแล้วนะว่าในเชิงธาตุดินเนี่ยถ้าหนักไปหรือลมไม่เคลื่อนเนี่ยนานไป ก็มีปัญหานะครับจริงๆต้องบอกว่ารูปแบบออฟฟิศเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้มีการที่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากแล้วก็ส่วนใหญ่งานมันอยู่หน้าคอมหรือการเป็นงานเอกสารหรืองานหน้าประชุมเนี่ย บ่อยครั้งที่ว่าหนักไปหรือนานไปถ้าเราจะเลี่ยงนะครับเราลองสลับบ้างนะครับสลับความหนักคือเปลี่ยนท่าทางให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ รูปท่าทางเก้าอี้หรือกระทั่งแบบรูปแบบของงานส่วนนานไปก็อันนี้อาจจะบริหาร manage ตัวเองว่าโอเคทุกครึ่งชั่วโมงทุก1ชั่วโมงลุกบ้างดื่มน้ำบ้างเข้าห้องน้ำบ้างหรือแบบยืดเหยียดทำให้อากาศถ่ายเทแล้วก็กลายเป็นว่าได้มามองในสิ่งอื่นๆไม่ใช่โฟกัสอยู่แต่หน้าคอมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากนะครับถ้าเราสามารถที่จะปรับได้เนาะ รวมถึงพวก การยกของหนักมีบ้างนะครับก็เป็นออฟฟิศในเชิงที่ต้องยกของหนักแฟ้มงานกระเป๋าเอกสารหรือกระทั่งว่าเป็นออฟฟิศที่มีของหนักๆที่ต้องยกนะครับเป็นการขายของนะบางอย่างที่ต้องยกของบ่อยๆหรืออะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆนะครับก็ระวังนะครับเช่นใช้เมาส์เดิมๆเลยครับกลายเป็นว่าข้อมือ ชาเป็นพังผืดได้นะครับหรือใช้แขนข้างนี้ประจำอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนนะครับแต่ว่าลักษณะงานที่มันต้องซ้ำๆเนี่ยมักจะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับเหมือนรถติดเนาะเส้นตึงลมอั้นเลือดข้นก็กลายเป็นพังผืดขึ้นมานะครับ